Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังสบายดีครับ พร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับผมครับ วันนี้ผมมีข่าวตลกตลกทำให้ผมนึกถึงรายการที่เราเคยทำน่าจะเป็นปีที่แล้วครับ หรือ2ปีที่แล้ว ไม่น่าจะเกินนะครับ แต่บางครั้งกาลเวลามันวิ่งเร็วใช่ไหมครับท่านผู้ฟัง เราจะกะเวลาไม่ถูกถ้าเราย้อนหลัง แต่มันเป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับ คู่หนึ่ง สามีภรรยาที่อังกฤษที่เปิดพิพิธภัณฑ์ ที่เกี่ยวข้องกับอุจจาระจำได้ไหม มันเป็นอุจจาระแปลกๆที่แบบหลายอย่างครับ วันนี้เรามีข่าวจากสหรัฐอเมริกาครับที่ Williams Arizona เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีงานอดิเรกที่แปลกครับ ก็คือเขาสะสมอุจจาระ แต่มันไม่ใช่อุจจาระทั่วไปครับ มันจะเป็นอุจจาระ ของโบราณ หมายถึงที่เราเรียกว่า fossilized ครับ ก็คือแบบที่เป็น fossil มากที่สุดนะครับหมายถึงเก่าแก่ที่สุด ระดับไดโนเสาร์ก็มีครับ หมายถึงเขามี <laughs> อุจจาระจาก ไดโนเสาร์ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขามีเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ในที่สุด เขาตัดสินใจว่าเขาจะเปิดพิพิธภัณฑ์เพื่อที่จะให้คนดู เขาเปิดแล้ว หลายคนก็รู้สึกตกใจ แต่พอเข้าไปแล้วเขาชอบมากเลย แล้วก็น่าสนใจ เขามี อุจจาระจากไดโนเสาร์อันหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่า มันแบบเก่าแก่มากเลยหลายล้านปีแล้วครับ ซึ่งมีความยาวถึง 660 เซนติเมตร เกือบเป็น 1 เมตรเลยครับ อันนี้ก็คือข่าวที่เราจะพูดถึง ใน เบรกที่ 2 ของเรานะครับ ความจริงแล้วข่าวนี้ก็มีคำศัพท์ที่ผมเองก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ ก็คือ coprolite ครับ coprolite ในภาษาอังกฤษก็เป็นศัพท์เฉพาะสำหรับอุจจาระที่กลายเป็นหินแล้ว หรือที่เราเรียกว่า fossilized ครับท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า fossil ไหม fossil ก็คือ มูลอะไรหรือสิ่งของอะไรที่อยู่ใต้ดินจนถึง มันกลายเป็นหิน อันนี้ก็เป็น fossil ใช่ไหมครับ ที่อยู่แบบนานมากเลยครับซากดึกดำบรรพ์อย่างนี้ก็เป็น fossil ใช่ไหมครับ จากนี้เราได้กริยา to fossilize ก็คือเปลี่ยนเป็นหิน เนื่องจากว่ามันอยู่มาหลายพัน หลายแสน หลายล้านปีนะครับ อย่างเช่น อุจจาระนะครับที่เขาพูดถึงนะครับ ก็เป็นมูล fossil หรือ fossil ที่เป็นมูลในอดีตครับ ก็เรียกว่า coprolite ครับ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ของผมด้วยนะครับ coprolite. เรามาดูคำศัพท์อื่นครับที่อาจจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าผมเชื่อว่าคำนี้ก็คงยากที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับคำแรกก็คือ museum ครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ museum อันนี้ก็เป็น museum ถ้ามาฟังจำคำนี้เอาไว้ครับ เพราะผมมีอีกคำหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ อันนั้นคือคำว่า poo p o o หรือ pooh ก็ได้ครับ poo ในภาษาอังกฤษก็คืออึครับ ความจริงแล้วก็เป็นอุจจาระก็ได้ แต่ว่า poo กลายเป็นศัพท์น่ารักน่ารักเราเคยสอนไปแล้ว ว่าที่เราจะใช้ในความหมายว่าอุจจาระครับ ก็ถือว่ามันไม่หยาบคายหรืออะไรก็เราชอบใช้กับเด็กๆก็ได้ครับ ก็เป็น poo ครับ P O O ในข่าวนี้เขาจะพูดถึง ancient poo ก็คือ poo โบราณครับ เพราะว่า ancient ในภาษาอังกฤษ ancient ก็คือโบราณครับ โอเค so เรามีคำว่า poo ที่แปลว่าอุจจาระ แล้วก็มีคำว่า museum ที่แปลว่าพิพิธภัณฑ์ ชื่อพิพิธภัณฑ์นี้ครับ ที่เกี่ยวข้องกับอุจจาระโบราณ เขาเรียกว่า Poozeum Poozeum ครับ คือมันจะเป็นการเอาคำว่า poo กับ museum มาผสมกันนะครับ ก็กลายเป็น Poozeum มันเป็นการเล่นคำในภาษาอังกฤษ มันสนุก มันตลกแล้วมันชัดเจนนะครับว่ามีอะไร <laughs> ข้างใน ก็คืออุจจาระหรืออึโบราณนั่นเองครับ ดังนั้นในข่าวนี้ครับ เวลาเขาพูดถึง poo ครับ ก็คืออุจจาระหรืออึเขาจะพูดถึง fossilized poo ครับ fossilized poo ก็คืออุจจาระที่แบบเก่าแก่มากที่สุดในโลกเลยครับ แล้วเขาก็เปิดเป็น collection นะครับ collection ในภาษาอังกฤษนะครับ collection ก็คืออะไรที่เราร่วมกันหมดเลยครับ ก็อย่างเช่นในพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็เป็น collection collection. ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขามีอึรวมอึมากที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งเป็นอึในโบราณนะครับในโลกใหญ่ที่สุดในโลก หรือ the largest collection of fossilized poo in the world ครับ นั่นเองครับ coprolite ก็พูดถึงไปแล้วครับนอกจากนี้ก็มีคำว่า carnivore ในภาษาอังกฤษคำศัพท์นี้ก็สำคัญนะครับ carnivore ครับ carnivore ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือสัตว์ที่กินเนื้อครับ ก็เป็นcarnivore ครับ ในข่าวนี้เขาบอกว่าเขามีอึจากสัตว์ carnivore ครับที่กินเนื้อใหญ่ที่สุดก็คือถึง 660 เซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็ยาวขนาดนี้เลย ผมว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ที่จริงมีคำศัพท์อื่น แต่ว่าเวลาผมอ่านทีละประโยคก็อาจจะอธิบายนะครับ เราพักกันสักครู่ครับ แล้วก็กลับมาดู ข่าวนี้ครับ ที่เกี่ยวข้องกับพิพิธภัณฑ์ใหม่ที่เปิดที่เมืองวิลเลียมส์รัฐ Arizona ครับของผู้ชายที่มีชื่อว่า George Frandsen เขาสะสม อึโบราณ หรืออุจจาระโบราณนะครับ จากพวกไดโนเสาร์พวกนี้ มานานแล้วในที่สุดก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีแต่คนที่แบบอึ้งพอเห็นป้ายอึ้ง แต่พอเข้าไปแล้วชอบมาก ๆ เลยครับ สักครู่ครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew ABC.
A man who has the largest collection of fossilized poo in the world has opened up a museum. George Frandsen's museum in Williams, Arizona is named Poozeum. George, 45, saw a coprolite, or fossilized poo, for the first time when he was aged 18 and has not looked back since. He now owns the largest coprolite from a carnivore, a specimen called Barnum that measures 660 centimeters long. He said initially when he opened the museum, many people reacted with a yuck face or laughter. However, after witnessing the collection, their reactions often shift to surprise and interest. จบข่าวนะครับ ที่ เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เปิดพิพิธภัณฑ์เป็นภาษาเป็น ข่าวเป็นภาษาอังกฤษเป็นเปิดพิพิธภัณฑ์ที่เป็นอุจจาระ โบราณครับ เรามาดูทีละประโยคครับ A man who has the largest collection of fossilized poo in the world. ความหมายก็คือผู้ชาย ที่มี fossil อุจจาระมากที่สุดในโลก has opened up a museum. ได้เปิดพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง Open up ในภาษาอังกฤษก็คือ open นั่นเองครับ คุณสามารถที่จะใช้ open หรือ open up ในความหมายว่าเปิดบริษัท ที่จริงในแต่ละวันก็ต้อง open ใช่ไหม open หรือ closed ท่านผู้ฟังถ้ามีบริษัทแล้วก็มีป้าย open กับ closed อย่าลืม ed ตอนท้ายคำว่า closed แค่นั้นเองครับ ไม่งั้นมันจะอ่านเหมือน close ที่แปลว่าใกล้ Open open แล้วก็ closed closed ต่อเลยครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราไปดู A man who has the largest collection of fossilized poo in the world has opened up a museum. George Frandsen's museum in Williams, Arizona is named Poozeum. พิพิธภัณฑ์ของ George Frandsen ในเมือง Williams รัฐ Arizona มีชื่อว่า Poozeum อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ มันเป็น poo ผสมกับ museum ชื่อ Poozeum George 45 อันนี้หมายถึง George วัย 45 ปีครับ saw a coprolite for the first time ก็ได้เห็น coprolite ซึ่งเป็น fossil มูลครับ เป็นครั้งแรก when he was aged 18 เมื่อเขาอายุ 18 ปี and has not looked back since และไม่ได้มองย้อนกลับไปอีกเลย ตั้งแต่นั้นเลย ตั้งแต่นั้นมา ก็คือ not to look back look back ก็คือมองกลับ ความหมายก็คือเขามีแต่ประสบความสำเร็จหรือความสนใจตั้งแต่นั้นเลยครับ He saw the poo for the first time when he was 18 and has not looked back since. ก็คือเขาพบ fossil มูลเป็นครั้งแรกตอนอายุ 18 แล้วตั้งแต่นั้นเขาก็สนใจเรื่องนี้แหละ He now owns the largest coprolite from a carnivore. ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของ coprolite coprolite ที่นี่ก็คืออะไรนะ fossil มูล from a carnivore ครับ จากสัตว์ที่กินเนื้อเลย A specimen called ซึ่งเป็นตัวอย่างครับ specimen ที่นี่ก็คือตัวอย่างหรือ specimen called Barnum that measures 600 meters long ก็คือมีชื่อว่า Barnum ซึ่งยาวถึง 660 เซนติเมตรครับ ก็คือ 660 centimeters long. He said initially when he opened the museum, many people reacted with a yuck face or laughter. เขาบอกว่าเมื่อเขาเปิดพิพิธภัณฑ์ครั้งแรก หลายคนก็มีปฏิกิริยายังไงครับ ก็คือ to react, react, with a yuck face or laughter ก็คือหน้าที่แบบยี้แบบเยาะเย้ยแบบแย่อย่างนี้ก็คือ a yuck face ครับ yuck yuck ในภาษาอังกฤษก็คือ yeah ไม่ชอบ like that or laughter laughter หรือ laughter ก็คือหัวเราะนั่นเอง เรื่องของเรื่องก็คือพอเขาบอกว่าอ๋อผมเปิดพิพิธภัณฑ์อย่างนี้ที่มี fossil มูล มีแต่คนที่ทำหน้าแบบยีบแย่หรือหัวเราะเลยครับ However, after witnessing the collection อย่างไรก็ตามก็คือ however, after witnessing the collection หลังจากที่เขาเป็นสักขีพยานนะครับ คือความหมายก็คือเขาไปดูครับ เมื่อเขาไปดูพิพิธภัณฑ์นะครับ เขาไม่ใช้คำว่า museum อีกครั้งหนึ่งครับ เขาใช้คำว่า collection ครับ หลังจากที่เขาดู their reactions often shift to surprise and interest ก็คือสิ่งที่เขารู้สึกหลังจากที่เขาดูก็คือความรู้สึกก็คือสองอย่าง ก็คือ surprise surprise ก็คือตกใจใช่ไหมครับ and interest interest ก็คือน่าสนใจนั่นเอง ก็ทีแรกเขาไม่อยากจะไปดูนะครับ หรือเขารู้สึกเอ้ยแปลกนะ ไม่ดีเลยครับ แต่ในที่สุดเขาก็ชอบมากเลยครับ เอาง่ายๆเลยครับช็อกที่นี้น่าจะเป็นในเชิงบวกครับ ในความหมายว่า โอเคก็ดี ผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Are you ready? Let's go. A man who has the largest collection of fossilized poo in the world has opened up a museum. George Frandsen's museum in Williams, Arizona is named Poozeum. George, 45, saw a coprolite, or a fossilized poo, for the first time when he was aged 18 and has not looked back since. He now owns the largest coprolite from a carnivore, a specimen called Barnum that measures 660 centimeters long. He said initially when he opened the museum, many people reacted with a yuck face or laughter. However, after witnessing the collection, their reactions often shift to surprise and interest. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ มันไม่น่าจะมีกลิ่นนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเป็น fossil มูลมาหลายล้านปีแล้วครับ ที่เปิดที่ Arizona ครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs.com ครับ andrewbiggs.com นะครับ คลิกข้างล่างจะได้เห็น Biggs Story สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ Have a wonderful weekend, what's left of it, and we will see you next week on The Big Story. Goodbye.